สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัช วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเส้นทั้ง ยี่สิบเจ็ด เส้นบนมือจริง วันนี้ผมก็จะมาปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสำหรับท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือเนี่ย วันนี้เรามารู้จักเส้นบนมือจริงเราทั้ง ยี่สิบเจ็ด เส้นนะครับ ผมจะพูดไปทีละเส้น สามารถแชร์คลิปนี้หรือเซฟคลิปนี้เก็บไว้ไปค่อยๆศึกษาไปนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มกัน เส้นแรกก็คือเส้นชีวิต เดี๋ยวผมขอเขียนเส้นก่อนนะครับ แล้วผมอธิบาย เส้นเกิดจากริมมือนะครับ ยาวโค้งไปนะครับ เนี่ยวกกลับมาอยู่ที่เนินหลักฐานก็ได้ เส้นชีวิตก็คือเส้นที่เกิดจากง่ามมือบริเวณนี้เขาเรียกง่ามมือนะครับ โค้ง ล้อมเนินครอบครัวนะครับ ปลายไปอยู่ที่ส้นมือบริเวณนี้นะครับ ในเนินหลักฐานเนี่ย เส้นชีวิตหมายถึงชีวิตร่างกายตัวตนนะครับ ความเป็นอยู่ความเป็นไป ถ้าเป็นอวัยวะก็นับตั้งแต่คอลงไปจนถึงขานะครับ เราเจ็บป่วยเนี่ยเราก็หา จุดไหนที่มีปัญหาเราก็วัดจากดูจากเส้นชีวิตเราก็จะรู้ว่าตำแหน่งไหนที่เกิดการเจ็บป่วยก็ได้นะครับ ต่อไป ผมขอเปลี่ยนสีนะครับ เส้นที่สองนะครับ นี่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็คือเส้นสมอง เส้นสมองคือเส้นที่เกิดจากง่ามมือบริเวณนี้ยาวไป นะครับ อ่า ไปอยู่ในเนินรวดเร็ว คือปลายเนี่ยจะไปอยู่เนินใดก็ได้การแปลก็จะแตกต่างกันนะครับ เส้นสมองเกิดจากโคนนะครับ ตอนง่ามมือปลายไปอยู่ที่ตำแหน่งก็ได้ เนินพิฆาตนะครับ เนินรวดเร็ว เนินอ่อนโยน เนินปิดก็ได้นะครับ เส้นสมองหมายถึงศีรษะนะครับ ตั้งแต่คอขึ้นไป ถ้าเรามองบางคนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันก็จะมีดอกจัน เราก็ไปรู้ว่าตำแหน่งที่เกิดอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือบอกถึงความรู้สึกนึกคิดนะครับ ของเราเป็นอย่างไรนะครับ เส้นสมอง เส้นที่สามก็คือเส้นหัวใจ นะครับ ผมเปลี่ยนสี เส้นหัวใจ เส้นหัวใจเกิด เนี่ย ยาวขึ้นไป เส้นนี้นะครับ ยาวไปถึงอาจจะตกช่องหรือไม่ตกก็ได้ ลักษณะอย่างเงี้ย เส้นหัวใจนะครับ เกิดบริเวณนี้เขาเรียกเนินเรื่องเนินเรื่องคู่นะครับ ยาวขึ้นไป นะครับ ไปตกช่องตรงนี้ช่องหมดเปลืองนะครับ ตามตำรา เส้นหัวใจนะครับ จะบอกถึงความรู้สึก นึกคิดความรักนะครับ เพศตรงข้าม การดูคู่ครองความรักก็ดูจากเส้นหัวใจนะครับ สามเส้นแล้ว เส้นที่สี่ ความร่ำรวยเราดูจากเส้น วาสนา นะครับเส้นวาสนาเนี่ยเกิดได้หลายที่ นะครับเกิดจากเนินวิปริตก็ได้เส้นก็คือเส้นนี้ วาสนาพุ่งจากเนินวิปริตยาวขึ้นไปนะครับ ผ่านที่ราบลำบากนะครับ อาจจะไปชนเส้นหัวใจหรือทะลุขึ้นไปเนินร้อนลนก็ได้ลักษณะนี้ บริเวณใต้นิ้วกลางเนี่ยถ้าเส้นใดที่วิ่งหา บริเวณนี้เขาเรียกเส้นวาสนาทั้งสิ้นนะครับ เส้นวาสนาจะแปลถึงชีวิตความเป็นอยู่ความเป็นไปร่างกายนะครับการเงินการงานโชคลาภความรุ่งเรือง เส้นสีฟ้าเนี่ยเราก็หาอ่านได้จากเส้นสีฟ้านะครับเส้นวาสนา คนเรานะครับส่วนใหญ่จะรู้จักแค่สี่เส้นนี้นะครับเส้นที่เหลืออาจจะไม่ค่อย อมีตำราหรือ ไม่ค่อยพูดถึงนะครับ ต่อไปครับเส้นที่ห้าคือเส้นสำคัญนะครับ เส้นอิทธิพลหรือเส้นอาทิตย์ก็ได้ตามตำราเก่านะครับเส้นอิทธิพล หรือเส้นสำคัญเนี่ย ก็คือเส้นที่เกิดเดี๋ยวนะครับผมขอเปลี่ยนสี เอาสีม่วง เนี่ยนะครับเส้นนี้อิทธิพลเกิดจากส้นมือเลย นะครับ ยาวขึ้นไป อ่ะจะเกิดจากไหนก็ได้นะครับแต่มาอยู่ใต้นิ้วนางลักษณะเงี้ย ก็จะหมายถึงเส้นอิทธิพล หรือเส้นสำคัญนะครับ เส้นนี้ จะบอก ถึงความสัมพันธ์ของชีวิตของเจ้าของมือนะครับการเงินอำนาจลักษณะนี้ก็คนที่มีอำนาจบารมีเนี่ย ชื่อเสียงความโด่งดัง ทั้งดีและไม่ดีนะครับ จะอ่านได้จากเส้นนี้ ดีและไม่ดีเราดูจากอะไรดูจากเส้นที่มาตัดนะครับมีเกาะมีดอกจันนะครับไปตกช่องผิดหวังเสียหาย อะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าดีหรือไม่ดีนะครับชื่อเสียงในทางดีหรือไม่ดีนะครับอิทธิพลไปในทางไหนลักษณะอย่างนี้ ห้านะครับ ต่อไปครับ หกก็คือ เส้นเรื่องคู่เส้นเรื่องคู่เนี่ยจะเกิดบริเวณนี้ อ่าผมเปลี่ยนสี บริเวณนี้เส้นนี้ เส้นที่ขีดมาลักษณะนี้ จะมีกี่เส้นก็ได้นะครับ ก็หมายถึงจำนวนคู่หรือคู่เรามีลักษณะอย่างไรนะครับเส้นเรื่องคู่ก็จะบอกว่าคู่เรามีลักษณะสูงต่ำดำขาวผิวพรรณเป็นอย่างไรนะครับ มีความสัมพันธ์กับเราอย่างไรแล้วเส้นเนี่ย มันจะมีเส้นบรรยายโยงไปหาอื่นอย่างเส้นอื่นๆเช่นบรรยายว่า จะได้คู่รวยนะครับคู่ตัวสูงผิวขาวลักษณะนี้เราก็หาอ่านได้จาก เส้นเรื่องคู่นะครับตำแหน่งนี้ ต่อไปครับเส้นที่เจ็ดก็คือเส้นคุ้มกัน นะครับ เส้นคุ้มกันก็คือเส้นนี้ เดี๋ยวนะครับผมขอเปลี่ยนสี เส้นคุ้มกันก็คือเส้นที่อยู่ในเนินครอบครัวก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นคุ้มกันที่ยาว นะครับลักษณะอย่างเงี้ย จะบอกถึง ผู้ใหญ่คู่ครองคนรักนะครับ ผู้คุ้มกันปกปักรักษาตัวเราทั้งมีตัวตนและไม่มีตัวตนนะครับหรือ คนในครอบครัววงศาคณาญาติเพื่อนฝูงก็ได้ลักษณะนี้ เราก็สามารถอ่านได้จากเส้นคุ้มกันนะครับ ต่อไปครับ เส้นที่แปดคือเส้นกามารมณ์เส้นกามารมณ์เนี่ยจะเกิด สองเนินก็คือเนินสำคัญและก็เนิน ร้อนลนนะครับลักษณะเส้นก็จะเป็นเส้นโค้ง บนมือนี้อาจจะไม่มีนะครับ ลักษณะปกตินะครับถ้าคนที่มีเนี่ยมันจะเกิดลักษณะอย่างนี้ โค้งนะครับเป็น ลักษณะอ่าเดี๋ยวนะครับขอ โค้งลักษณะอย่างนี้นะครับเราไปดูว่าเรามีเส้นเส้นลักษณะนี้เขาเรียกเส้นกามารมณ์ เส้นกามารมณ์ก็คือหมายถึงความรักนะครับ ความใคร่อวัยวะเพศนะครับสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์นะครับความสัมพันธ์ทางเพศสิ่งที่ดึงดูดทางเพศนะครับ ต่อไป เส้นที่เก้า เส้นที่เก้านะครับ อ่า เส้นที่เก้าก็คือเส้นอารมณ์ นะครับ เส้นอารมณ์ก็คือเส้นที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตก็ได้ก็คือเส้นนี้ เนี่ยที่เจอบ่อยก็คือใครเนี้ยอารมณ์มุมานะพยายามนะครับหรือเส้นที่ตัดมาอย่างนี้ขวางมาอย่างนี้ก็ได้นะครับลักษณะนี้ก็เป็นเส้นอารมณ์ทั้งสิ้นนะครับเส้นอารมณ์หมายถึงเส้นที่บอกถึงความรู้สึกนึกคิดความมุ่งหวังความปรารถนานะครับ passion นะครับส่วนลึกของจิตใจอารมณ์การแสดงออกนะครับเราก็หาอ่านได้จากบริเวณนี้ นะครับคนที่มีเส้นขีดขึ้นจากเส้นชีวิตต่อไปเนี่ยเขาบอกเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมานะพยายามสูงนะครับอย่างเงี้ยก็คือบอกเรื่องอารมณ์จิตใจนะครับ ต่อไป เส้นที่ ตอนนี้เราพูดมาเก้าเส้นแล้วนะครับ เส้นที่สิบก็คือเส้น เกียรติยศ เส้นเกียรติยศเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสี จะอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว Y นะครับ ตกช่องส่วนใหญ่ก็อยู่เนี้ยใกล้ๆช่องหมดเปลืองลักษณะเนี้ยเป็นตัว Y ซ่อนอยู่บริเวณตรงเนี้ย นะครับลักษณะของเส้นเกียรติยศก็คือ เส้นเนี่ยจะตกช่องหมดเปลืองนะครับหรือโยกมาจากเนินอารมณ์ก็ได้นะครับเส้นอาจจะโยกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า เส้น มาตกช่องอยู่เนี้ย ช่องหมดเปลืองเนี่ย เส้นเกียรติยศบอกถึงหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศนะครับสิ่งที่ แปลได้ทั้งดีและไม่ดีนะครับถ้ามีเส้นไม่ดีมาต่อก็ เกียรติยศชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียก็ได้หรือในทางโด่งดังนะครับก็ได้ นะครับ ต่อไป เส้นผู้ช่วย เส้นผู้ช่วยเนี่ยเกิดได้ที่เดียวก็คือเนินสำคัญ ก็คือบริเวณนี้ นะครับ เนินสำคัญ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยน อ่ะก็คือเส้นนี้ เฉียงไป เดี๋ยวนะครับ ขอเขียนใหม่ เห็นไหมฮะ ลักษณะนี้ ยาวไปเขาเรียกเส้นผู้ช่วย เราไปช่วยคนอื่นแล้วเสียหาย ถ้าถ้าไปตกช่องเสียหายอะไรเงี้ย เราก็จะแปลไป การไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือใคร ช่วยเหลือเรื่องอะไร เราดูจากเนี้ย นะครับ เส้นผู้ช่วยหมายถึงผู้ช่วยเหลือ ผู้มาติดต่อ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู หรือผู้ที่เข้ามาคบค้าสมาคมกับเราก็ได้นะครับ ต่อไป ตอนนี้เรา สิบเอ็ด แล้วครับ เส้นที่ สิบสอง ก็คือเส้นมรดก เส้นมรดกจะเกิดบริเวณเนินพิฆาต ลักษณะเส้นก็อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะครับ เป็นอย่างเงี้ย ขีดขึ้นมาเราก็บอกว่ามรดก นะครับ มรดกก็คือสิ่งที่ได้มาเปล่าๆนะครับ ผู้อื่นให้มานะครับ ในทางใดมรดก ได้เมื่อไหร่นะครับ เราก็วัดอายุนะครับ ได้จากใครได้อย่างไรนะครับ เราก็หาได้จาก บริเวณเนินนี้นะครับ ต่อไปครับ เส้นศัตรู เส้นที่ สิบสาม นะครับ เส้นศัตรูก็มีลักษณะเป็นเส้นที่ตัดเส้นสมองนะครับ ก็คือเส้นมันตัดเส้นสมองเลย ตัดอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นไหมฮะ อันนี้ค่อนข้างรุนแรงก็คือพอตัดแล้วก็ มีเครื่องหมายดอกจัน อย่างเงี้ย เส้นที่ตัดเส้นสมองตรงปลายเนี่ยจะหมายถึงเส้นศัตรู เส้นศัตรูเนี่ยศัตรูไปเรื่องอะไรนะครับ ถ้าต่อโยงไปหามรดกก็บอกว่าเป็นศัตรูเรื่องมรดกนะครับ นะครับ อ่า นี่ที่เชื่อมมาหาเส้น อ่า สำคัญก็บอกว่าศัตรูเรื่องเกี่ยวกับเงินนะครับ อำนาจอิทธิพลนะครับ ก็ได้ เราก็ต้องหาเส้นที่เยื่อ เขาเรียกเส้นบรรยายที่เชื่อมไป อันนี้ผมยังไม่สอนนะครับ วันนี้ผมเน้นเส้นหลักๆก่อน เส้นศัตรูหมายถึง ศัตรูคู่อาฆาต สิ่งที่ทำให้เสียหาย สิ่งที่ทำให้กระทบกระเทือนต่อจิตใจ ความเดือดร้อนต่างๆครับ เพราะมันไปตัดเส้นสมองไงครับ มันก็ทำให้เรากระทบกระเทือนจิตใจสมองของเรานะครับ ต่อไปครับ เส้นรุ่งเรือง เส้นที่ สิบสี่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนะครับ จะได้ดูชัดๆ เอาสีสีฟ้าดีกว่า นะครับ เส้นรุ่งเรืองคือเส้นที่แยกจากเส้นหัวใจนะครับ ก็คือเส้นสีแยกหัวใจ อ่า เส้นรุ่งเรืองชีวิตหัวใจรุ่งเรือง สมองรุ่งเรืองชีวิตรุ่งเรือง ครอบครัวรุ่งเรือง ตัดมาอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างนี้ เส้นรุ่งเรืองหมายถึงความรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองนะครับ ถ้าเส้นไม่เส้นเสียมาตัดก็จะบอกว่าชีวิตไม่รุ่งเรือง นะครับ มันก็แปลได้ทั้งดีและไม่ดีต้องดูว่าบรรยายไปทางไหนนะครับ เนี่ยครับก็คือรุ่งเรืองทั้งตัดผ่านเส้นสมองก็คือเป็นความคิดตัดผ่านชีวิตก็คืออ่าชีวิตนะครับ ตัดผ่านเนินครอบครัวก็บอกเรื่องครอบครัวนะครับ ต่อไปครับ ข้อเส้นสิบห้า นะครับเส้นสิบห้าก็คือเส้น คู่เส้นคู่เกิด ได้จุดเดียวก็คือเนินครอบครัวนะครับ เส้นคู่เส้นคู่มีลักษณะที่เนี่ย พุ่งเข้ามาชนชีวิตเรา เนี่ย หมายถึงคู่ที่เข้ามาอยู่จะเป็นขีดตรงๆก็ได้หรือว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเหมือนตะขอลักษณะเงี้ยนะครับเส้นคู่ หมายถึงคู่ครองคนรักแฟนนะครับ คนที่มาติดต่อคบค้า หาสู่นะครับบ่งบอกถึงความรักคนรักที่เข้ามาในชีวิตแต่งงานเมื่อไหร่นะครับก็ดูคู่มาชนชีวิตเราเมื่อไหร่นะครับ จะมีเส้นโยงหาเส้นหัวใจที่อายุเท่าไหร่นะครับเราก็จะบอกว่า เรามีเกณฑ์การแต่งงานเมื่อไหร่ก็หาดูได้จากตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับใช้หลักการวัดอายุบนเส้นชีวิตเส้นหัวใจก็ได้นะครับ เราพูดไปสิบห้าแล้วนะครับ ทั้งหมดวันนี้มียี่สิบเจ็ดเส้นคลิปนี้อาจจะค่อนข้างยาวนะครับไปเรื่อยๆ ต่อไปครับเส้นจาก เส้นจากเนี่ยฮะ จะบอกถึง เกิดบริเวณเดียวก็คือเนินครอบครัวเหมือนกันเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับเส้นจากเนี่ยก็จะบอกถึง อ่า เนี่ยเส้นจากลักษณะอย่างเงี้ย ทำมุมสี่สิบห้าองศา กับเส้นชีวิต นะครับถ้าเราดูคร่าวๆมันคือสี่สิบห้าองศา จะบอกถึงการเดินทางการจากไปการมอบโอนนะครับการแยกจากหรือการเสียชีวิตก็ได้นะครับเราก็ดูว่าเส้นจากไปสัมพันธ์กับอะไรอย่างเงี้ยคู่มาชนแล้วเกิดมาเจอเส้นจากเนี่ยมันต้องมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับคู่การจากลาเกี่ยวกับคู่นะครับ ต่อไปครับเส้นที่สิบเจ็ดก็คือเส้นโลก เส้นโลกบนมือเรา ผมเปลี่ยนสีก่อน นะครับก็คือเส้นนี้ เส้นโลกก็คือเส้นที่ อ่า หรือเส้นวาสนาก็คือเกิดได้เนินโลกบริเวณนี้แหละครับเส้นก็จะไปลักษณะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะครับ ยาวขึ้นไป ตัดขึ้นไปลักษณะอย่างเงี้ย ก็จะบอกถึงความ การเจ็บป่วยนะครับ ความร้อนอกร้อนใจความกลุ้มใจความหวาดกลัวนะครับกระทบกระเทือนต่อจิตใจสัมพันธ์กับอะไรเราก็ไปดูเส้นที่ไปตัดนะครับ เส้นโรคเนี่ยหรือเราเป็นโรคอะไรเนี่ย นะมันจะขึ้นมาเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ลักษณะเห็นไหมถ้าเราดูเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมแนบเส้น ชีวิตเนี่ยครับ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนคลิปต่อไปจะสอนเรื่องเครื่องหมาย เครื่องหมายสามเหลี่ยมเนี่ยมาแนบเส้นชีวิตก็หมายถึงการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยไปสัมพันธ์กับโรคโรคนะครับ ลักษณะเนี้ยก็จะบอก เรื่องเกี่ยวกับเส้นโรคและการเจ็บป่วยที่ช่วงอายุเท่าไหร่เราก็วัดจุดขึ้นของ เครื่องหมายการเจ็บป่วยนะครับ เราก็จะรู้ว่าช่วงนี้เราจะเจ็บป่วยรุนแรงนะครับ ต่อไป เส้นวิ่งเต้น เส้นวิ่งเต้นก็คือเส้นที่สิบแปดแล้วนะครับ เส้นวิ่งเต้นหมายถึง จะจะมีลักษณะเป็นง่าม สิบแปดกับสิบเก้าจะคล้ายกัน จะเกิดได้ทุกเนินนะครับ บริเวณนี้ก็คือเส้นวิ่งเต้นจะเกิดได้เนินวิปริตเนินอ่อนโยนใต้เส้นสมองนะครับ บนเส้นสมองก็ได้ ลักษณะนี้ก็คือเส้นวิ่งเต้นเกิดได้ อ่ามันจะเส้นวิ่งเต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นง่ามอย่างเงี้ยสามเหลี่ยม ตรงปลายเนี่ยบริเวณเกิดเนินวิปริตนะครับ เกิดเนินใต้เส้นสมอง นะครับ ก็ได้ หรือบนเส้นสมองก็ได้ลักษณะนี้ แถวเนี้ยลักษณะนี้เขาเรียกเส้นวิ่งเต้นทั้งนั้นนะครับ เส้นวิ่งเต้นหมายถึง การเคลื่อนที่ของร่างกายไปไปมามาเพื่อ ทำกิจการงานหรือติดต่อธุรกิจนะครับ ลักษณะเนี้ย เราก็หาอ่านได้จาก เส้นวิ่งเต้นนะครับ เราไปดูเรื่องสมมุติช่วงนี้เราจะดูเรื่องธุรกิจเราก็ไปดูเส้นวิ่งเต้น ตรงเนี้ย สัมพันธ์อะไรกับธุรกิจของเรา นะครับ เส้นเดินทาง เส้นเดินทางก็จะเกิด ในตำแหน่งใกล้ๆกับ เส้นวิ่งเต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสี เส้นเดินทางก็คือการเส้นที่ขีดขวาง เนินวิปริตนะครับ แต่ก็สามารถเกิดได้ทั้งปกติจะเกิดแถวๆนี้ก็คือเส้นที่ขีดลอยๆอย่างเงี้ย ลักษณะนี้ก็ได้ ขีดขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อ่าอันนี้เดินทางมีเครื่องหมายการเงิน ก้อนใหญ่ การเดินทางนะครับ การวิ่งเต้นได้เงิน อะไรเงี้ยเราก็อ่านเครื่องหมายประกอบนะครับ แต่วันนี้ผมให้รู้จักเส้นก็คือเส้นที่ขีด ลอยๆนะครับ ก็คือเส้นเดินทางนะครับ หมายถึงการเดินทางไปไปมามา การจากที่อยู่การเคลื่อนที่การเดินทางไกลก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ สิบเก้านะครับ เส้นที่ยี่สิบอ่าเส้นประสาทสมอง ขอ ขอ เอาสีสีส้มดีกว่า เส้นประสาทสมองนะครับ เส้นโรคประสาทสมองก็คือเส้นที่วิ่งจากเส้นชีวิตไปหาตอนปลายของเส้นสมอง นะครับ เส้นก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยโค้งอย่างเงี้ยเส้นเนี้ยครับ อ่า นี่นะครับตัดมาอย่างเงี้ย หมายถึง สิ่งที่กระทบกระเทือนระบบประสาทของเราสมองความเครียดนะครับ สิ่งที่สมองคิดอยู่หรือสมองต้องการอยู่เสมอนะครับลักษณะนี้เขาเรียก เส้นโรคประสาทสมองนะครับ ต่อไปครับ เส้นที่ยี่สิบเอ็ดก็คือเส้นหนี้สิน หนี้สินจะมีลักษณะอะไร เราจะดูว่าลงทุน คืนทุนไหมหรือช่วงนี้เรามีหนี้สินไหมเนี่ยเราดูได้จากเนี้ย อายุถึงอายุเนี้ยมีเส้นขีดลงมานะครับ ก็คืออายุนี้เราจะคืนลงทุนนะครับหรือ เส้นนี้ขีดขึ้นไป หมายถึง การคืนทุนนะครับคืนทุนไปสัมพันธ์อะไรเราสำคัญกับ เราก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับไปต่อเป็นเส้นการค้า นะครับหมายถึงการลงทุนทำกิจการการค้านะครับ ใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีก็คืนทุนนะครับเราก็อ่านไป จากเครื่องหมายวันนี้เส้นที่ลงกับขึ้นก็คือเส้น หนี้สินนะครับแต่ถ้ามีเส้นหนี้สินลงอย่างเดียวไม่มีขึ้นไปแสดงว่าการลงทุนของเราขาดทุนนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องการลงทุนเพราะงั้น เส้นหนี้สินก็สำคัญนะครับบางครั้งเนี่ยเราจะตัดสินใจลงทุนนะครับเราก็มาดูถึงช่วงจุดอายุที่ขึ้นเนี่ย ถ้าเส้นลงทุนเรามีการลงทุนอย่างเดียวเลยแสดงว่าการลงทุนนั้นเรามีแนวโน้มที่จะขาดทุนสูงนะครับ ต่อไปครับเส้นผู้ใหญ่เส้นผู้ใหญ่คือเส้นที่แอบ เส้นชีวิตนะครับแล้วก็รักษาย้อนกลับไป ลักษณะก็จะเป็นแบบ เอาสี สีฟ้าดีกว่า นะครับก็คือเส้นนี้ ลักษณะแอบแล้วก็ย้อนกลับไป เส้นย้อนกลับไปอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะนี้เส้นผู้ใหญ่ เส้นผู้ใหญ่หมายถึงเราจะดูเรื่องอะไรครับ เนี่ยก็คือเส้นนี้บริเวณเนี้ยแถวเนี้ย ก็จะบอกถึง เจ้านายผู้ใหญ่ กิจการที่ทำอยู่ผู้มีอำนาจผู้ปกปักรักษาเนี่ยรักษาเงี้ยเพราะมันไปสัมพันธ์กับเนินหวาดกลัวเราเกรงใจกลัวรักษาเงี้ยก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ของเราเป็นยังไงนะครับ หัวหน้าเราเป็นยังไงเรามาดูจากเนี้ยครับ ต่อไปครับ เส้นญาติผู้น้อย นะครับกับญาติผู้ใหญ่ หลักที่ผมผมให้จำนะครับ ถ้าญาติ ผู้ใหญ่เนี่ย กากบาทจะอยู่บนเส้นหัวใจ นะครับถ้าเส้นญาติผู้น้อย ก็คือสับต่ำกว่าเราเนี่ยกากบาทจะอยู่ ใต้เส้นหัวใจลักษณะก็อยู่อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติมีกากบาทบริเวณนี้ ก็คือญาติผู้น้อยนะครับ ถ้ากากบาทอยู่ข้างบนตำแหน่งตรงนี้ ก็เป็นญาติผู้ใหญ่นะครับ ก็คือยี่สิบสามกับยี่สิบสี่นะครับญาติผู้น้อยที่อยู่ใต้เส้นหัวใจเนี่ย จะบอกถึง น้อง หลาน ลูกน้อง ลูกจ้าง คนงานนะครับ หรือคนที่มีอายุน้อยกว่า นะครับ ลักษณะนี้ ก็บอกว่าญาติผู้น้อย ญาติผู้น้อยไปสัมพันธ์กับอ่ะผมยกตัวอย่าง เห็นไหมเส้นมันไปต่อกับเส้นประสาทสมองแสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ยคิดตลอดเกี่ยวกับลูกน้องเนี่ยลูกน้องทำให้เครียดนะครับ หรือญาติน้องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการค้าเพราะเส้นนี้คือการค้าต่อไปนะครับเราก็จะอ่านเชื่อมโยงลักษณะเงี้ยไปนะครับ เส้นญาติผู้ใหญ่ก็คือกากบาทอยู่บนนี้ก็คือข้างบนเส้นนี้ ก็จะบอกถึง ลุงป้าน้าอาคนนับถือที่มีอายุมากกว่านะครับเราก็หาอ่านเรื่องราว นะครับได้จากนี้เหมือนญาติผู้ใหญ่ทำให้ไปต่อกับเส้นอะไรครับรุ่งเรืองนะครับ หัวหน้าหรือผู้ใหญ่หรืออะไรเนี่ยทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองนะครับ คนที่มีศักดิ์สูงกว่าคอยสนับสนุนเรานะครับ ต่อไป เส้นที่เราพูดมายี่สิบห้าเส้นแล้วนะครับเส้นที่ อ่ายี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เส้นหลักฐาน เส้นหลักฐานคือเส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตนะครับเส้นเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนี้ บริเวณนี้ เป็นกล่องๆอย่างเงี้ยก็เป็นหลักฐานหมดเลย พื้นที่ตรงนี้ถ้าเป็นกล่องๆหรือเส้นที่แยกออกจากเส้นเขาเรียกเส้นหลักฐาน บริเวณนี้ครับเราก็จะหาอะไร หาอ่านเรื่องบ้านที่ดินคอนโดเลือกสวนไร่นาโรงงานนะครับเราจะมีบ้านไหม เราหาดูจากนี้บ้านเรามีลักษณะอะไรติดถนนติดทางแยกนะครับ ถ้าเป็นห้องเล็กๆก็เป็นคอนโดถ้าเป็นบ้านยาวๆก็เหมือนเป็นทาวน์เฮาส์นะครับหรือบ้านที่มีที่ดินเยอะๆที่ดินเราติดแม่น้ำติดภูเขาเราหาอ่านได้จากบริเวณนี้ทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปครับ เส้นที่ยี่สิบหกนะครับ ก็คือเส้นลาภ เส้นลาภลอยเนี่ยช่วงนี้เราถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ไหมนะครับเราหาอ่านได้จากตรงนี้ เส้นลาภเนี่ยก็คือเส้นที่ซ่อนเราไปสังเกตนะครับเส้นมันจะแอบลักษณะเส้นชีวิต ขึ้นอย่างเงี้ย ขนานกับเส้นชีวิตเนี่ยสมมุตินะฮะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เราก็ดูว่าวัดมาถึงจุดไหนที่เส้นลาภขึ้นเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นเราจะมีโชคลาภ เส้นลาภแอบนะครับเราดูบนมือเราก็ได้ครับว่า มีเส้นลาภเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอน การวัดอายุนะครับเราก็จะรู้ว่าอายุเนี่ยเส้นชีวิต เราอายุแค่นี้เราก็ไปวัดอายุบนมือเราเองได้นะครับเรามาดูเส้นลาภได้ว่าเกิดหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับเส้นที่ยี่สิบเจ็ดเส้นสุดท้ายนะครับก็คือเส้นบุตร เส้นบุตรก็คือเส้นลักษณะนี้ นะครับ อ่าให้เขียนให้ดูเส้นที่ลากลง ตามตำราเนี่ยก็จะบอกว่าบุตรชาย ขึ้นก็คือบุตรสาว นะครับ ลักษณะนี้เป็นรากไม้อะครับนะรากไม้ตามตำราก็บอกว่าความยุ่งยากลำบากนะครับ การมีบุตรก็อาจจะทำให้ชีวิตเรายุ่งยากลำบากนะครับลักษณะนี้ก็คือเส้นบุตร บุตรเราเป็นอย่างไรเราก็หาอ่านได้จากจุดนี้นะครับ วันนี้ก็คลิปค่อนข้างยาวนะครับยี่สิบเจ็ดเส้น เส้นทุกเส้นที่ผมมาบรรยายในวันนี้ผมหยิบมาจากตำราของท่านอาจารย์หนเจนศิลป์นะครับ แต่งไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับถ้าใครมีโอกาสก็สามารถหาตำราเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับถ้าดูคลิปนี้เข้าใจเนี่ยท่านก็สามารถอ่านตำราเข้าใจได้นะครับวันนี้เราเรียนรู้เส้นทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเส้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ใครดูคลิปนี้จนจบนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นาทีแล้วใครดูจนจบสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ติดต่อผมนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับติดต่ออาจารย์ณัฐ ไลน์ แอท พามิสตี้ นะครับยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ